จังหวัดอุตรดิตถ์ของเราที่มีพื้นที่ป่าถึง 65% นั้น เรามีป่าชุมชนที่มีความแข็งแรง เรามีป่าชุมชนที่มีพี่น้องนั่งกันอยู่ตรงนี้ ช่วยกันปกป้องต้นไม้แต่ละต้นแต่ละต้น ต้นไม้แต่ละต้นเปรียบเสมือนโรงงานฟอกอากาศ ในวันนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินการตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ วันนี้กระทรวงทรัพย์ได้รับงบประมาณเป็นงบของเงินกู้มามอบให้กับป่าชุมชนทุกๆป่านะครับ ชุมชนละ 70,000 บาท 70,000 บาทนี้นะครับ จะนำไปเป็นประโยชน์ในการช่วยบำรุงรักษาไปปลูกป่าไปดูแลป่าให้เต็มที่ จะขออนุญาตมอบให้ก่อน 10 ชุมชน เอาไปก่อนเลย 700,000 บาท การปลูกป่าเป็นเรื่องง่าย แต่สิ่งที่ยากกว่าคือการที่จะทำอย่างไรให้ต้นไม้แต่ละต้นแผ่กิ่งก้านสาขาอยู่กันจนชั่วลูกชั่วหลาน ให้เขาเติบโตขึ้นมาท่ามกลางอากาศที่สะอาด ให้เติบโตขึ้นมาท่ามกลางป่าไม้ที่สมบูรณ์ที่แข็งแรง ป่าชุมชนแต่ละพื้นที่ล้วนแล้วแต่สะท้อนให้เห็นถึงความเสียสละในการที่พวกเราทุกๆคนจะช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาแทนเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่กระทรวงให้ความสำคัญกับการป้องกันปัญหาเผาป่า นโยบายตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในการที่จะเป็นโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ปีนี้เรามีอีกหนึ่งนโยบาย นโยบายชิงเก็บลดเผา ชิงเก็บลดเผาคืออะไรครับ คือที่ผ่านมาเวลาเกิดปัญหาไฟไหม้ในพื้นที่ป่า ก็เพราะว่าเขาต้องการเผาเพื่อเคลียร์ใบไม้ใบหญ้าทั้งหลาย แต่ปีนี้เราได้รับความร่วมมือจากบริษัทภาคเอกชนมากมาย เขาบอกเขาจะรับซื้อใบไม้ใบหญ้าพวกนี้ท่านเก็บออกมาไปบดอัดเป็นก้อนกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งเอาไปขายได้ 3 บาท 5 บาท ยิ่งเก็บได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ถามว่าเขาเอาใบไม้แห้งใบหญ้าแห้งเหล่านี้เอาไปทำอะไร เขาเอาไปบดอัดแล้วเอาไปเป็นเชื้อเพลิง ดังนั้นใบไม้แต่ละใบที่พวกเราเห็นกันกระจายกันเกลื่อนกลาดในป่าอยู่แห่งนี้เป็นเงินทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นวัสดุเหลือใช้ ไม่ใช่เป็นเชื้อเพลิง นี่คือเงินของพวกเรา เพื่อที่ว่าอีก 20 ปี อีก 30 ปีจากนี้ไป ลูกๆหลานๆชาวอุตรดิตถ์ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ จะได้ไม่ต้องปวดหัว เรื่องภัยแล้ง เรื่องน้ำท่วม เรื่องฝนไม่ตกตามฤดูกาล